ความกลัว คืออาการ ของความทุกข์ ความกลัวไม่ใช่กิเลส เป็นอาการ ของทุกข์เป็นผล ของ กิเลส แต่กิเลสนั้น ไม่ใช่ว่าจะต้อง เป็นกิเลส ชั้นหยาบคาย อย่างเดียว หยาบคายในหมายถึง แบบพื้นฐานเลยว่า อยากได้อะไรไม่กลัวจะไม่ได้หรือว่ากลัวพลัดพราก แต่พุทธศาสนาสอนว่าปุถุชน ทุกคน ต้องต้องอยู่กับความกลัวเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตของปุถุชน มีแต่พระอริยเจ้าเท่านั้น ที่จะอยู่ยังไม่กลัว ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า รากเหง้า ของความกลัวคือความ ยึดมั่นถือมั่น ว่ากายกับใจ เป็นเราเป็นของเรา ภาษาบาลีเรียกว่า สักกายทิฏฐิ มีความเห็น มีการมองมีความเชื่อ ว่ากายกับใจคือเราของเรา ตราบใดที่เรายังมีความ ยึดมั่นถือมั่น ในคำว่าเราและของเรา จะต้องมีสิ่งที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา อยู่ด้วยเป็นคู่กันใช่ไหมถ้าเรามีเราก็ต้องมี ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เรา มีของเราก็มีสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา นั่นชีวิตเป็นคู่ หรือมองอีกอย่างหนึ่งก็ชีวิต แยกเป็นสองส่วน ก็เลยจะมีปัญหา ว่า เอสองส่วนนี้ต้องสัมพันธ์กันยังไง หมายถึงว่าเรา ต้องต้องสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่ใช่เราอย่างไง ของเรากับสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ตรงนี้แหละที่ เกิด ตัณหาอุปาทาน และ ผลของตัณหาอุปาทานคือความกลัว